เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปมากช้าง เมื่อก่อนช้างจิตวัตรแก โอ้โหเลิกงานไปก็จะต้องดื่มบุหรี่นี่อัดเข้าไปถ้าจะเป็นความดันตายอยู่แล้วอ้วนแกรูปร่างมันอ้วนเนี่ยถ้าจะเจอก็จะอ้วนๆเมื่อกี้เจอหน้าไม่เจอกับพระอาจารย์ประมาณสัก 3-4 เดือนได้นานแล้ว นานแล้วเปิดแมสออกเอ้าช้างหน้าตาผ่องใสมาก ไปทำอะไรมา ไม่มีหลงเหลือสภาพของช้างคนเดิมแล้วหน้าตาผ่องใสปากเกลี้ยงเกลาหน้าตาผิวพรรณผ่องใสสดชื่นเมื่อก่อนเจอหน้าแกเหมือนยังไม่ได้ตื่น สภาพปากดำแล้วก็ กลิ่นตัวกลิ่นอะไรนี่ก็แรงเมื่อกี้เจอแกในหน้าตาผ่องใสถามความเป็นมาเป็นไปว่า บุหรี่ยังสูบอยู่ไหมผมไม่สูบแล้วครับ แล้วเหล้ายังดื่มอยู่ไหมผมไม่เอาแล้วครับแล้วทุกวันนี้ทำอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาผ่องใสผมสวดมนต์ให้ป้าทุกวันครับโยมพ่อแกตาย รักพ่อมากแล้วสวดมนต์ให้พ่อทุกคืน1 เดือนนะ ไม่เชื่อขึ้นไปชั้น2ใครชื่อช้างขอดูหน้าหน่อย ไปเลยไปเลยช้างสวดมนต์นั่งสมาธิให้ป้า ให้ป้า นี่พ่อตายนะถึงได้ทำต้องรอให้ใครตายไหมในชีวิตเรา นะขนาดพวกเราเนี่ย ผ่องใสอยู่แล้วนางฟ้านางสวรรค์ถ้าทำทุกวันนะเหาะ น่ะเหาะเลย แล้วทีนี้ลูกขเทวดามีฤทธิ์มีเดช แล้วเทวดาสงสารเหมือนนางเมขลาสงสาร พระมหาชนกนะช่วยก่อนนะช่วย2 ตัว 3 ตัว มันก็จะใสๆขึ้นมา เทวดามีฤทธิ์มีเดชไงโยมนะอีกสักหน่อยนี่2 ตัว 3 ตัวนะจะได้มาอยู่วัดแน่ๆล่ะครับ เนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอยู่ที่วัดสะเกตโอ้ยไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรมีแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์หวยลาวเอ่ยหวยปิงปองหวยฮานอยอะไรของแกเนี่ย นะแล้วแกก็จะเซ่นไหว้ทุกวันทุกวันแล้วแกก็จะถูกทุกวันนะไม่รู้ว่าถูกอีท่าไหนจนทุกวันนี้มาอยู่วัดอ่ะ ไม่มีบ้านอยู่อ่ะแล้วรถคันไหนที่ไปจอดหน้า ไอ้หน่วยบริการบุญของแกเนี่ยตรงที่แกขายธูปขายเทียนเนี่ยแกก็จะซื้อหวยตัวนั้นแหละ แต่แปลกมากถูกทุกตัวที่แกซื้อที่รถไปจอดแต่จะต้องเป็นรถที่คนไม่เคยรู้จักไม่ใช่รถวัดเป็นรถของคนที่มาทำบุญถ้ามาจอดอยู่หน้ารถหน้า ที่ของแกนะที่แกขายธูปเทียนอยู่นะแกจะดีใจเลย และแปลกของแกแต่ว่าซื้อก็ถูกทีละ5 บาททีละ10 บาทแค่นี้แหละครับบางทีก็3 บาทแต่ว่าถูกตลอดไว้งั้น ถูกตลอด บางทีเนี่ยไอ้ที่เราที่อธิษฐานจิตอธิษฐานทำไมต้องอธิษฐานจิตอธิษฐานเพื่ออะไรเพื่อให้มันเป็นบารมี ให้มันเป็นบารมีให้มันเป็นทิพย์ให้มันมีพลังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ละที่เราทำแม้บุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมหรือข้าวของอาหารหยูกยาอะไรก็แล้วแต่อธิษฐานให้มันเป็นทิพย์ มันเป็นทิพย์ได้ยังไงถ้าโยมเข้าใจทฤษฎีของ E เท่ากับ MC ยกกำลังสองโยมจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมต้องอธิษฐาน พลังงานไม่ได้มีอยู่อย่างเดียวนะครับ E energy พลังงานของใจโยมสังเกตไหมว่าสุขโขปุญญสะปุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้บุญเนี่ยเกิดจากอะไรบุญเกิดจากบุญเคยได้ยินคำว่าบุญกิริยาวัตถุ10ไหมครับ อาการที่เป็นบุญ คือ อย่าว่าแต่คนทำเลยคนเห็นก็ยังมีความสุข คนเห็นก็ยังมีความสุขเลย นั่นแรกคืออะไรคือการให้นี่แหละ เนี่ยมันเป็นความสุขนะ โยมเคยใส่บาตรตอนทุกๆเช้าเนี่ยใครก็ตามที่ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะใส่บาตรมันชื่นมื่นในหัวใจเลยนะ ชื่นมื่นในหัวใจยิ่งตอนใส่รับพรเสร็จยิ่งชื่นมื่นเข้าไปอีกแตกต่างจากคนที่ไม่ได้คิดจะใส่บาตรตื่นเช้าขึ้นมานั่งหน้าบูดหน้าบึ้งจะสังเกตเลยเวลาเราบิณฑบาตไปคนไหนที่ใส่บาตรเนี่ยหน้าตาสดชื่นสดใสทุกคน คนที่รอใส่บาตรนะ แต่คนที่นั่งไม่ได้รอใส่บาตรนั่งตามหน้าบ้านแล้วก็นั่งเศร้าๆโยมจะสังเกตเลยหน้านั่งเศร้าๆจะไม่ค่อยสดชื่นเบิกบานไม่ค่อยสดชื่นเบิกบานมันมีพลังงานการให้มันมีพลังงานเนี่ยการให้เนี่ย แล้วก็เวลาที่เราได้ให้เนี่ยมันเกิดความสุขทางใจเกิดความสุขกลางใจของที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นของเราโดยแท้ แต่ของที่รับมาเนี่ยคือของคนอื่น คือของคนอื่น เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราอยากจะได้ความสุขเนี่ย เราก็ เป็นเบื้องต้นเลยคือการให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลยว่าทำยังไงที่คนเราจะมีความสุขได้เป็นบันไดขั้นแรกเพราะธรรมชาติของมนุษย์ชอบรับมากกว่าที่จะให้ ธรรมชาติของมนุษย์นี่เวลา มันมีความตนีอยู่ภายในใจ ฉะนั้นการที่จะขัดเกลาจิตใจเป็นกระบวนการขัดเกลาจิตใจเป็นเบื้องต้นคนคนนั้นต้องให้ก่อน ให้เป็นเบื้องต้นก่อนมันจะเป็นกระบวนการขัดเกลาเป็นอันแรกเลย นะคือการให้ อย่าสังเกตเลยว่ามันมีความเห็นแก่ตัวขนาดไหนเนี่ยอย่างเราเนี่ย ขนาดจะทำบุญแต่ละทีเนี่ยเปิดไปกระเป๋าขึ้นเจอแบงค์500เคลียหาแบงค์100เจอแบงค์100เคลียหาแบงค์20เจอแบงค์20ได้เจอเหรียญ10พอดีก็ได้เอาเหรียญ10ยกมือท่วมหัวขอรางวัลที่1ครับ มันไม่ balance กันโยม <laughs> มันไม่ balance กัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัว ที่จะทำให้เกิดบุญเป็นอันแรกที่จะนำพาเราไปให้ความสุขคือการให้ การให้อันที่สองคือนอกจากทานแล้วก็ศีลอนามัยใช่ไหมศีลรักษาศีลศีลศีละศีละการเป็นคนตั้งมั่นทานคือการให้นี่ก็เป็นบารมีนะ โยมคิดถึงบารมี30ทัศนี่ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมไปเลยใกล้แล้วนะบารมี30ทัศเป็นบารมีบารมีคือสิ่งที่เราสั่งสมไว้นานๆจนกลายเป็นอัธยาศัย บารมีทานบารมีศีลบารมีคนไหนถือศีลมากๆคนนั้นก็จะโดยมีเป็นคนที่มีความยำเกรงมาก คนไหนเป็นผู้ให้มากๆก็จะได้นั่งข้างหน้าเวลาไปวัด ยังจะสังเกตเลย จะแต่งตัวสวยๆมีกระบังขึ้นสวยๆแล้วก็ศาลานี้ก็เป็นเจ้าภาพแกเจ้าวาดก็ยังให้เกียรติอันนี้อานิสงส์ของการให้นะ คนไหนมีปัญญาเยอะๆก็มีปัญญาบารมีใช่ไหมเราก็เกิดความยำเกรงให้เกียรติ อย่างเราเนี่ยเอาเรามีอะไรเป็นบารมีเราเป็นลูกน้องผู้บังคับบัญชาต้องให้ผู้บังคับบัญชายำเกรง ลูกน้องคนไหนสัตเอเตนะสัจเจนะถือสัจจะแล้วก็มีอุดมการณ์ หัวหน้าผู้บังคับบัญชากลัวนะ แล้วก็ยำเกรงด้วยกับลูกน้อง สังเกตดูได้เลยในที่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้จะเจริญด้วยเนี่ยคนเนี้ย หัวหน้าจะยำเกรงอะไรอย่ายำเกรงนะ <laughs> มันจะเป็นแบบนั้นเนี่ยทีนี้อย่างเราเนี่ย เราก็ต้องหาบารมีในการที่จะทำให้มันเป็นที่ยำเกรงคนไหนมีปัญญาเยอะๆก็เรียกว่าเป็นปัญญาบารมีใช่ไหมมันก็เกิดปัญญาบารมีเราก็สั่งสมอัธยาศัยใจคอของเราไว้มากเข้ามากเข้าเขาเรียกว่าเป็นบุพเพกตปุญญาตามันก็เป็นบุญนะเป็นบุญปฏิรูปเทสวาโสอยู่ในประเทศที่เหมาะที่ควร บุพเพกตปุญญาตามีบุญเก่าบุญเก่านี่เรื่องจริงนะ บุญเก่าก็เป็นมงคลสั่งสมมาตั้งแต่อดีตอย่างพระที่วัดสะเกศท่านได้เปรียญธรรม9ประโยคแล้วท่านสึกออกไปแล้วท่านกลับมาบวชใหม่แต่มาก็ยังยำเกรงเลยยำเกรงอะไรภูมิธรรมภูมิรู้ที่เคยเป็นประโยค9ที่อยู่วัดสะเกศขนาดบวชได้พรรษาเดียวนะเรา20กว่าพรรษายังยำเกรงแกเพราะอะไรรู้ไหมมีบุพเพกตปุญญาตา นี่เห็นได้ชัดเลยนะบุพเพกตปุญญาตาทีนี้บุพเพกตปุญญาตาแล้วยังไม่พอต้องตั้งตนไม่ชอบด้วยเนี่ยตั้งตนไม่ชอบด้วยตั้งแบบไหนตั้งตนโยมเตรียมพร้อมเอาเตรียม1 2 3รับหน่อย น่าเห็นไหมนี่ก็เรียกตั้งตนเตรียมพร้อมพอเห็นโอกาสแบมือเลย นี่เห็นไหมเขาเรียกเตรียมตั้งตนถ้าตัวเองเป็นคือการตั้งตนคือการตั้งใจนั่นแหละ นี่ถ้าเป็นพระก็ต้องตั้งใจให้เป็นพระถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องตั้งใจให้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นหัวหน้าก็ต้องตั้งใจเนี่ยตั้งตัวให้เป็นตั้งตัวให้เป็นหัวหน้าคนเนี่ยเคยอิเละเกะขะยักลึกยักตื้นเป็นคนไม่เอาทันพอมาเป็นหัวหน้าต้องตั้งตนให้มันดีๆวันนี้มาเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าตั้งตัวเป็นหัวหน้าก็ตั้งตัวให้มันเป็นหัวหน้ามันจึงจะเรียกว่าตั้งตนไว้ชอบมันก็เป็นมงคลด้วยนะ เวลามันสั้น รวบรัดตัดตอนหมดเลย นะโยมนะเพราะจะได้ฉันเพลแล้วเซเว่นอีเลฟเว่น ฉันตอน7 โมงก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็11 นาฬิกาฉันเพลพอดีนะโยมนะเอาละเดี๋ยวโยมก็จะได้ปฏิบัติธรรมต่อ บรรยายนะแบบกระชับกระชับเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายพระอาจารย์มีกิจกรรมให้กับญาติกับโยมเตรียมกระดาษ A4 ไว้กับทุกคนแล้วก็ดินสอด้วย นะไม่บรรยายแล้วบรรยายมารอบหนึ่งแล้วตอนกลางวันก็ทำกิจกรรมมาขออนุโมทนาบุญกับญาติกับโยมทุกคนทุกท่านเจริญพรสาธุ